สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็วันนี้รู้สึกแบบเอิ่มอยากกินอาหารหรูนะคะของทางภาคใต้ก็เลยให้เสด็จพ่ออะค่ะขึ้นไปหาพวกเอ่อหน่อไม้ป่าหน่อไม้สับอะไรเงี้ยค่ะมาให้แกงก็ได้มาสักหน่อสองหน่อก็อ่ารู้สึกพึงพอใจเล็กน้อยค่ะก็ไปแกงกันเลย
อ้าวต่อเกโรแกงวิว เครื่องแกงค่ะ เคยค่ะ เกลือจ้า น้ำปลาค่ะ เสร็จแล้วใส่หมูเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ค่ะ ชิมกันจ้า